แม่อี๊ดเผยสาเหตุเคยผิดใจแม่โย เคลียร์ชัดข่าวลือเป็นคู่รักเลสเบี้ยน อีกหนึ่งคู่เพื่อนรักเพื่อนซี้ปึกที่คบหากันมานานกว่า 50 ปีครับสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่แม่อี๊ดดวงใจและแม่โยทัศวรรณที่ล่าสุดนั้นควงคู่มาเปิดใจในรายการหนึ่งในเรื่องราวของอดีตที่ทั้งสองคนนั้นเคยถูกเมาส์อย่างหนักว่าเป็นคู่เลสเบี้ยนคู่แรกของวงการไทยพร้อมเปิดใจเคลียร์ถึงปัญหาที่เคยทะเลาะและผิดใจกันถึงขั้นไม่คุยกัน พิธีกรเริ่มถามว่าเห็นว่าตอนนี้งานเยอะมาก แม่อี๊ดนั้นตอบก่อนเลยว่าตอนนี้ก็มีละคร4เรื่อง แม่โยนั้นบอกเสริมขึ้นมาว่าเหลือ4เรื่องปิดไปแล้ว3เรื่อง วันๆตื่นมาก็คือไปทำงานเลยไปกองถ่ายละครแทบจะทุกวันคือเป็นแบบนี้มานานแล้ว ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันมากว่า50ปีแล้วใช่ไหม แม่อี๊ดบอกว่าก็เป็นเพื่อนรักกันมา50กว่าปีแล้ว ต่างคนก็ต่างมีฉายา เพื่อนๆในแก๊งก็จะเรียกว่าหมวยแม่โยทัศวรรณนั้นกล่าวเสริมขึ้นมาว่า คือไม่มีใครรู้เลยนะถ้าเพื่อนในกลุ่มเดียวกันก็จะเรียกเขาว่าหมวย ส่วนแม่ฉายาในวงการก็คือลูกเป็ดขี้เล เพราะว่าไม่สวยไง คือจริงๆแม่เกิดเร็วผิดยุคค่ะ แต่ก่อนนี้เขาไม่นิยมคนผอมๆยาวๆคือเขาไม่นิยมเลย สมัยก่อนเขาฮิตสาวตัวน้อยเล็กๆไซส์มินิ ถ้าเกิดยุคนี้ก็จะเป็นโมเดลคือสวยแต่อาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมของยุคนั้น เห็นว่าสนิทกันมา50ปีแล้วแต่นิสัยไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม แม่อี๊ดกล่าวว่าก็จะเป็นคนสันโดษ สาวๆก็จะพูดน้อยหลังกล้องก็จะไม่ค่อยพูดกับใคร แม่โยทัศวรรณนั้นกล่าวเสริมขึ้นมาว่าเขาเป็นคนแบบพูดเบาๆพูดช้าเสียงเบาไม่พูดคำหยาบเวลาเราสอนให้เขาเวลาโมโหให้ด่าไปสิ แต่กว่าเขาจะพูดออกมาได้คนนั้นเขาก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ พิธีกรเลยถามต่อว่าสมัยก่อนแม่โยเป็นยังไง แม่อีทนั้นตอบขึ้นมาว่าเขาก็จะเป็นห้าวค่ะเหมือนทหารทั้งกองพันเลยนะ คือพร้อมรบพร้อมสู้ปะทะตลอด พร้อมลุยตลอด คือต้องบอกว่าโยเย็นไว้คือเขาเดือดมาก พิธีกรนั้นได้ถามต่อว่าอย่างคำหยาบสุดในชีวิตล่ะ แม่อีทนั้นบอกว่าก็คือคำว่าบ้า คือโยเขาเคยจ้างแม่ให้ด่าถ้าพูดคำนี้ออกมาจะให้ 2,000 คือเมื่อ50ปีที่แล้วนะ คือเขาจะให้เราพูดคำว่าอาเฮีย เมื่อถามต่อว่าสิ่งหนึ่งที่แม่โยทนแม่อีทไม่ได้คือเรื่องของความสะอาด แม่โยนั้นตอบขึ้นมาทันทีว่าคือคนเราอะร่างกายก็จะมีแบคทีเรียคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นผิวหนังหรือฟัน คือคนนี้เขาฟันผุ ไม่ใช่เกิดจากความสกปรกนะคะแต่คนนี้เขาแปรงฟันจนมากเกินไปแปรงจนฟันผุอะ อาบน้ำมากเกินไปจนตัวเป็นผื่น เขาก็ให้เหตุผลว่าที่อาบน้ำบ่อยเพราะฝุ่นมันเยอะ แล้วแม่อี๊ดมีอะไรของแม่โยที่เราไม่ชอบบ้าง แม่อี๊ดนั้นตอบว่าก็เยอะเลย มากมาย ที่สุดคือนางสามารถลืมน้องขวัญที่เป็นลูกรักได้ ลืมไปรับลูกที่โรงเรียน จนทุกคนนะเขากลับบ้านไปหมดแล้ว เห็นรถแม่อยู่ไกลๆก็เลยไปเคาะเรียก สรุปเขาหลับในรถ แล้วเขาก็ไม่เคยจำอะไรเกี่ยวกับลูกเขาได้นะ คุณหมอถามอะไรเกี่ยวกับลูกก็จำไม่ได้ คือสนิทกันมากแต่จำไม่ได้ แม่โยนั้นเลยเสริมขึ้นมาว่า ก็คือไม่จำ เรื่องมันแล้วไปแล้ว มันก็รกสมอง เลยไม่เก็บอะไรไว้ จำแต่บทละคร สนิทกันขนาดนี้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไหม แม่อี๊ดนั้นตอบว่าก็มีเรื่องที่ไม่ถูกใจกัน แต่ก็ไม่ถึงกับทะเลาะ คือเรื่องที่ไปทานข้าว คือขับรถไปก็จะจอดตรงร้านอาหาร คือจอดให้ตรงประตูแล้วจะไม่จอดรถชั้นครึ่ง คือเขาจะเป็นคนยึดติดจะไม่เดินไกล แล้วเวลากินข้าวก็จะต้องตรงเป๊ะ เป็นตอนเที่ยง แม่โยก็กล่าวเสริมขึ้นมาว่า ก็คือเรากลัวเป็นโรคกระเพาะ เวลาเที่ยงก็ต้องกิน หิวหิวก็ต้องทาน ตอนเย็นก็ต้องกิน6 โมงเป๊ะ เห็นว่ามีคนหนึ่งตัดขนจมูกจนป่วย แม่โยนั้นพูดว่าก็จะมีใครล่ะ เราก็บอกว่าขนจมูกน่ะ มีไว้กองฝุ่นละออง ไม่ให้แบคทีเรียเข้าไปในร่างกายนะ แม่อีทกล่าวเสริมขึ้นมาว่าก็คือมันไม่เรียบร้อย ถ้าเป็นผู้ชายเห็นขนจมูกก็จะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคือมันไม่เรียบร้อย พิธีกรนั้นถามต่อว่าเห็นแบบนี้ก็คือเคยทะเลาะกันครั้งใหญ่เลย แม่อีทนั้นกล่าวว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ ลิ้นกับฟันก็มีบ้าง เป็นสัจธรรมของชีวิต คือเรื่องของเราก็เหมือนแค่ทายาหม่องก็หาย ไม่ต้องผ่าตัด แม่โยนั้นเสริมขึ้นมาว่าคือมีคนมาบอกให้เขาเข้าใจผิด แล้วเขาก็เปลี่ยนไป คือไม่รู้ว่าเขาไปฟังอะไรมายังไง เขาก็ไม่ถามเรา นานไหมกว่าจะเคลียร์กันได้ แม่อีทนั้นบอกว่าก็ไม่นานนะ เพราะเราสองคนจริตตรงกัน ไม่เก็บอะไรเล็กๆน้อยๆมาเก็บเอาไว้ อะไรข้ามได้ก็ข้าม คือแม่จะยึดสายกลาง คือไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ก็คบกันมา 50 กว่าปีแล้วก็ต้องมองข้ามกันไปบ้าง พิธีกรนั้นถามต่อว่าเป็นคู่เลสเบี้ยนคู่แรกของวงการไทยเลยใช่ไหม แม่โยทัศวรรณนั้นบอกว่ามันเกิดเป็นเพราะว่าเราไปไหนด้วยกันตลอด และไม่มีแฟน โดยเพราะเขาเป็นคนนุ่มนิ่ม ส่วนเราก็จะห้าวๆ ก็จะจั่วหัวหน้าหนึ่งเลยนะ ตอนนั้นเราก็อ่อนต่อโลกอยู่ ไม่รู้ว่าเลสเบี้ยนคืออะไร ก็จะมีคนบอกแม่อีทเขาก็เสียใจร้องไห้ แต่ยุคนั้นคงหาเหตุผลมาเมาส์กันไม่ได้ คือยุคนั้นคือไม่มีเรื่องการฟ้องร้อง เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ 40 ปีที่แล้ว คือมีคนเชื่อด้วยนะ แม่ค้าก็เอาไปเมาส์ต่อ แม่อีทนั้นเสริมขึ้นมาว่าเราก็เสียใจ ขับรถอยู่น้ำตามันก็ไหล มองไม่เห็นถนนเลย พิธีกรนั้นได้ถามต่อว่าเมื่อก่อนนี้มีเสี่ยมาจีบแม่อีทเยอะมากๆ แม่โยทัศวรรณนะครับตอบขึ้นมาว่าเยอะมาก แม่อีทนั้นเสริมขึ้นมาว่าจริงค่ะ ก็อาจจะเป็นบุคลิกหญิงไทย ไม่ทราบคนเขามองเรายังไง ตอนนั้นก็อายุ 22-23 คงจะเป็นสาวเต็มตัว ในวงการก็มีบ้าง ก็ไม่ทราบว่าเขามายังไง เป็นเจ้าของธุรกิจบ้าง ผู้อำนวยการสร้างบ้าง เขาเปย์แม่ไหม แม่อีทบอกทันทีว่าเขาก็ไม่ถึงกับเปย์ แม่โยเสริมขึ้นมาว่าเขารักจริงหวังแต่งด้วยนะ มาสู่ขอที่บ้านเลย มีฐานะออกไปทางจีนๆหน่อย ก็มาถึงบ้านเลยมาสู่ขอกับพ่อแม่เขา แต่เขาไม่เอาสักคน เขาไม่ชอบ เราก็สแกนให้เขา ถ้าเขาไม่ชอบ เราก็จะกันให้ พิธีกรนั้นได้ถามต่อว่าทำไมไม่เลือกสักคนล่ะ แม่อีทบอกว่าบางคนอาจจะไม่ใช่คู่กัน เราเชื่อในเรื่องของคู่กัน เชื่อในเรื่องบุพเพ เมื่อถามต่อว่าทำไมถึงมาลงเอยกับสามีคนนี้ แม่อีทเธอนั้นบอกว่าคือเขาเป็นลูกท่านหลานเธอ เราก็เต้นกินลำกิน แต่เพื่อนๆก็เชียร์ทุกคน แม่โยทัศวรรณนั้นเสริมขึ้นมาว่าเพื่อนๆเชียร์เขา คือเขาเป็นคนน่ารัก เข้ากับเพื่อนๆได้ เพื่อนๆทุกคนก็ยุ คือเชียร์คนนี้เพราะไม่เหมือนกับทุกคนที่ผ่านมา ทุกวันนี้เห็นบอกว่าสามีคลั่งรักและกลัวแม่อีทมาก แม่อีทกล่าวว่าก็ไม่ได้กลัวหรอก ขอแก้ข่าวนะคะ คือคนเป็นเมียและแม่เท่านั้นที่จะรู้ว่าสาเหตุในครอบครัวในบ้าน มันจะมีทั้งมุมมืดและมุมสว่าง แม่โยนั้นเสริมขึ้นมาว่า ถ้าเขาองค์ลงก็คือเขาจะดุกว่าเราอีกเยอะ เมื่อถามต่อว่าเวลาโกรธคือเขาทำให้เราโกรธขนาดนั้นเลยเหรอ แม่อีทกล่าวต่อว่าคือถ้าเราผิดเราก็จะขอโทษ โกรธมันก็ต้องมี เพราะชีวิตคู่เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจสามีบ้าง แต่เขาก็แค่ไม่แสดงออก พิธีกรนั้นได้หันไปถามแม่โยว่าเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวมาก แม่โยทัศวรรณบอกว่าก็เป็นคนหัวโบราณมาก มาถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้นะ เราเป็นคนชอบคนยากมาก หวานเสน่ห์ก็ไม่เอาเลย เราเป็นคนกระด้าง คือมีคนชวนเราไปประกวดนางสาวไทยก็ไม่กล้าไป คือที่บ้านดุ พี่ชายก็บอกว่าจะไปใส่ชุดว่ายน้ำโชว์เขาเหรอ คือไม่คิดว่าจะไปเลยนะ เพราะไม่กล้า แต่ก็มีคนแซวๆว่าแม่โยนั้นห้าวๆ แต่ก็ท้องเป็นคนแรกของกลุ่มเลย แม่โยนั้นถึงกับหัวเราะขึ้นมา แม่อีทนั้นเสริมต่อว่าใช่ค่ะ คนที่ถูกลือว่าเป็นทอมนั้น แต่ท้องคนแรกเลยค่ะ แม่โยนั้นครับบอกว่าลืมไปค่ะ กันให้แต่คนอื่น ลืมกันให้ตัวเอง เจอนักแสดงมาก็เยอะแล้ว แต่เจอนักแสดงรุ่นลูกเชิดใส่ เรื่องนี้เป็นยังไง แม่อีทนั้นบอกว่าคือเราชวนเขามาต่อบทกัน แต่เขาก็แบบอะไรเหรอ คือมันนานแล้วแหละ พอมาหน้าฉากเขาก็ทำได้ แต่มันไม่ได้เข้าเนื้อไง เหมือนเราปรุงอาหารแบบคลุกคลิก พิธีกรได้หันไปถามแม่โยทัศวรรณต่อว่าคิดว่านักแสดงรุ่นใหม่ควรต่อบทไหม แม่โยกล่าวว่าคือไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ควรค่ะ มันเป็นงาน เป็นการทำงานที่ทุกคนต้องเข้าถึงตัวละคร และอินกับตัวละครนั้น เข้าถึงคนดูให้ได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เห็นความสำคัญ ก็บอกเตือนไม่ได้ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอีกหนึ่งคู่รักเพื่อนซี้ปึกครับที่คบหากันมานานกว่า 50 ปี กับแม่อี๊ดดวงใจ และแม่โยทัศน์วรรณครับ ที่ได้มาเปิดใจในรายการหนึ่งให้เราได้รับฟังกัน